สวัสดีค่ะแพรนะคะ วันนี้แพรก็จะมาทำคลิป Q&A นะคะตอบคำถามที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากๆๆๆนะคะ แล้วก็จะมารวบรวมให้ในคลิปนี้นะคะคำถามที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน แล้วก็จะ ยังไงล่ะรวบรวมไว้ในข้อเดียวกันนะคะ ก็เริ่มที่คำถามข้อแรกนะคะ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่คนถามกันมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบใน direct IG หรือว่าในไหนก็ตามเม้นกันมาเยอะมากว่าพี่คะ
ปีหนึ่งเรียนราม1หรือว่าราม2คะหรือว่าสอบที่ราม1หรือว่าราม2คะพี่ แล้วก็อะไรอะราม1กับราม2ต่างกันยังไงใช่ไหม
ก็คือราม1กับราม2นะคะ เป็นสถานที่เรียนสถานที่สอบของนักศึกษาส่วนกลางนะคะ แล้วก็คือแบบว่าเราก็เรียนทั้งราม1แล้วก็ราม2นะคะ เราจะดูได้ยังไงใช่ไหมว่าราม1หรือว่าราม2ดูได้จากตารางมล30นะคะ มันจะบอกว่าสถานที่สอบไม่ใช่เอาใหม่ มันก็คือจะบอกที่เรียนใช่ไหมตารางมล30จะบอกว่าสถานที่เรียนเราอะเรียนที่ไหน แล้วก็ดูที่ท้ายตารางมันจะบอกว่าเราเรียนที่ตึกไหนตึกไหน แล้วก็ไปดูว่าเป็นของราม1หรือว่าราม2อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสักประมาณ 80% ก็ได้อะ 80% วิชาพื้นฐานอะเขาจะเรียนที่ราม2ใช่ไหม แล้วก็ส่วนมากปี1อะเขาจะลงวิชาพื้นฐาน เขาก็เลยแบบจะเรียนที่ราม2มากกว่าอย่างนี้ใช่ ถ้าแบบว่าถ้าเราแบบไม่ได้ลงวิชาพื้นฐานแล้วก็จะมาเรียนที่ราม1เป็นส่วนมากเนาะยังไงทางนี้ทางนั้นก็ดูที่ตารางมล30ดีๆนะคะ แล้วก็ส่วนสถานที่สอบเราอะไม่รู้แน่ชัดเลยว่าเราจะสอบที่ราม1หรือว่าราม2ใช่ไหม เราจะรู้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ใกล้จะสอบประมาณก่อนสอบประมาณ1อาทิตย์ใช่ไหม เขาจะมีบอกว่าตารางสอบเราอะจะสอบที่ราม1หรือว่าราม2ใช่ แล้วก็รอดูรอลุ้นเอานะคะ ต่อไป
พี่คะพี่เรียนคณะอะไรใช่ไหมอันนี้ก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันพี่คะเรียนคณะอะไร เรียนยากไหมพี่ได้ทำงานไปด้วยไหมอยากถามว่าพี่เรียนแล้วทำงานไปด้วยหรือว่าพี่เรียนอย่างเดียวคะพี่อยู่ปีไหนคะ
ก็คือตอนนี้นะคะเราอยู่ปี 3 เอกภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ก็ส่วนที่เรียนไปด้วยหรือว่าทำงานอย่าง เรียนอย่างเดียวหรือว่าทำงานไปด้วย ก็คือมันต้องเล่าแต่เริ่มเลยใช่ไหม
ตอนแรกใช่ไหมเราอะทำงานตั้งแต่ตอนที่ยังไม่สมัครเข้ามอรามใช่ หลังจากนั้นใช่ไหมหลังจากแล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆแหละพวกงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมพวกงานเซเว่นพวกงานอะไรอะพวกแคชเชียร์ที่เขาแบบว่ารับพาร์ทไทม์แล้วก็เหมือนแบบเขาให้เวลาเราไปสอบอันเนี้ยเราก็ทำตรงนั้นมาจนถึงประมาณปี2เทอม2ก็เหมือนแบบว่า สอบเสร็จแล้วเนาะแล้วก็แบบ ขึ้นปี3อะเริ่มแบบว่าหลังจากขึ้นปี3เหมือนวิชามันจะเริ่มยากเราก็เลยแบบว่า เหมือนมาเรียน อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าไปเรียนที่มหาลัยเนาะก็เรียนแบบด้วยตัวเองที่บ้านนั่นแหละใช่
แล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะ อันนี้ก็คนก็ถามมาเยอะมากเหมือนกัน
มอรามมีสัมภาษณ์ไหมคะ มีอะไรอะมีสัมภาษณ์ไหมคะ ต้องใช้ port ไหม ต้องสอบเข้าไหม เขาใช้เกณฑ์อะไรบ้างในการแบบเข้าเรียน
ก็คือ มอรามไม่มีสอบสัมภาษณ์ค่ะแล้วก็ไม่มีสอบเข้าแล้วก็ไม่มียื่นพอร์ตด้วยแล้วก็ ใช้เกณฑ์อะไรเหรอส่วนมากถ้าใช้เกณฑ์ในการแบบสมัครเข้าเรียนนี้ใช่ไหม ก็อะไรอะถ้าเราแบบจะสมัครเป็น Pre-degree เนาะ Pre-degree ก็คือการใช้วุฒิม.3 ในการสมัครใช่ไหมก็คือสำหรับคนที่เขาแบบว่าอยากที่จะเก็บสะสมหน่วยกิตตั้งแต่ที่เขายังเรียนมัธยมอยู่อะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าพอจบม.6 มาเขาก็จะได้เรียนแบบ ไม่เยอะเท่ากับคนที่เขาเรียนแบบปกติอย่างงี้เนาะ แล้วก็ส่วนที่ ใช้เกณฑ์อะไรในการสมัครใช่ไหมไม่ต้องสอบเข้าไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่ต้อง สอบสัมภาษณ์แล้วก็ ไม่ต้องยื่นพอร์ตใช่ไหม ไม่ต้องใช้คะแนน GAT PAT อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะก็คือถ้าเราแบบสอบไม่ใช่สอบถ้าเรายื่นผ่านแล้วก็สมัครผ่านดูยังไงว่าสมัครผ่านก็คือถ้าเราแบบยื่นเอกสารครบอะไรครบนั่นแหละค่ะก็ผ่านแน่นอนนะคะ ต่อไป
มอรามไม่มีคณะนิเทศศาสตร์หรอคะพี่คะคณะศึกษาในมอราม หรือคือนิเทศในเหมือนในมออื่นใช่ไหมคะ
ก็ จะว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะเหมือนแบบว่ามออื่นเขาจะมีคณะนิเทศศาสตร์แล้วก็จะมีแบบว่าแยกสาขาใช่ไหมแล้วก็จะมีสาขาสื่อสารมวลชนใช่ไหมที่แบบเรารู้กันมาเนาะแต่ว่าในมอรามอ่ะเขาไม่มีคณะนิเทศศาสตร์ก็คือมีเป็นคณะสื่อสารมวลชนเลยแล้วก็สื่อสารมวลชนเขาก็มีแบบว่าเหมือนเป็นหลักสูตรเดียวอะไรอย่างงี้ไม่ได้มีแยกเหมือนที่อื่นนั่นแหละค่ะ ต่อไป อันนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกเครื่องแต่งกายเนาะอะไรอะ
ผู้ชายเพิ่งสมัครเรียนเขาใส่ชุดนักศึกษาแขนสั้นหรือแขนยาวครับวันสอบมารามสาวสองแต่งหญิงได้ไหมคะสายคหกรรมอะค่ะพี่รามบังคับใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนไหมคะมารามทำสีผมได้ไหมคะ
สำหรับการแต่งกายของมอรามนะคะที่รามเขาแบบว่าไม่ได้บังคับให้เราแบบใส่ชุด <laughs> ที่รามเขาไม่ได้บังคับให้เราแบบใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนอยู่แล้วเหมือนแบบว่าแค่แบบให้เราแต่งกายให้สุภาพไปนั่งเรียนนี้ก็ได้แบบแต่งชุดสุภาพไม่กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้หญิงก็เสื้อคอปกกระโปรง แล้วก็รองเท้ารัดส้นหรือว่ารองเท้าผ้าใบแล้วก็ส่วนผู้ชายเขาก็แบบเสื้อเชิ้ตคอปกหรือว่าแล้วก็ใส่กางเกง ที่มันแบบว่าไม่ขาดขาตรงขาแล้วก็ล็อกในรองเท้าคัชชูหรือผ้าใบอะไรเงี้ยก็ได้ แบบว่าเหมือนเขาแบบว่ายังไงล่ะ ไม่ได้อันนั้นอยู่แล้วไม่ได้บังคับอยู่แล้วส่วนพวกเรื่องสีผม ก็ ไม่น่าจะบังคับนะเราว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีบอกใช่ อันนี้ เรียกว่าเป็นคำถามได้ไหมไม่น่าจะเป็นคำถามเพราะว่าเหมือนคนแบบเม้นขอกันมาเยอะมากว่าพี่คะรีวิวหอพักได้ไหมคะ เยอะมาก ก็คือตอนนี้ส่วนตัวเราอะเราไม่ได้พักอยู่ที่หอพักนะคะ เราก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะรีวิวให้ยังไง เราพักอยู่ที่แบบบ้านของน้าค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้พักอยู่ที่หอ เวลาแบบไปเรียนไปสอบแล้วก็ค่อยไปอย่างนี้ใช่ ส่วนหอพักก็คือเราจะรีวิวให้นะคะ แต่ว่า ต้องรอสถานการณ์ให้มันแบบดีกว่านี้ก่อนเนาะ พวกโควิดอะไรเงี้ยมันยังเยอะอยู่เลย โนก็รอนิดนึงนะคะ ต่อไป
พี่คะมอรามมีเอกภาษาเกาหลีไหมคะมอรามมีเอกเกาหลีไหมคะ
ที่รามนะคะไม่มีเอกภาษาเกาหลีค่ะ ส่วนมากที่เป็นภาษาเกาหลีเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นหมวดหมู่วิชาภาษาต่างประเทศพื้นฐานที่เหมือนจะมีแค่4ตัวมั้งให้เราลงเรียนอะไรอะ KOR 1001 1002 แล้วก็ 2001 2002 มีแค่4ตัวมั้งของเกาหลีอะเหมือนยังไม่เปิดเป็นแบบสาขาแยกออกมาเนาะต่อไป
เรียนไม่เก่งเลยแต่ว่าเข้ารามไป ตั้งใจแบบตั้งใจจริงๆเข้าว่าจะไหวไหมครับแล้วก็หอพักที่นั่นราคาแพงมากเลยเหรอครับพี่คะถ้าเราไม่มีพื้นฐาน วิชานั้นเราสามารถเรียนได้ไหมคะ
เอาหอพักก่อนเนาะ หอพักก็คือแถวนั้นเขาจะมีแบบว่าตั้งแต่ เรทราคาแบบว่า 3,000 อัพ อันนี้ก็มีนะ 2,000 2,000 ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะ 3,000 ขึ้นน่าจะหาได้ง่ายกว่ามั้ง <laughs> เดี๋ยวรอไปถามเพื่อนก่อน เดี๋ยวถ้าได้ยังไงก็จะมาในคลิปรีวิวหอพักนั่นแหละนะคะ ส่วนถ้าเราแบบไม่มีพื้นฐานเราสามารถเรียนได้ไหม เรียนได้ไม่มีพื้นฐานมีความชอบมีความชื่นชอบยังไงก็ได้แน่นอน ถ้าสอบไม่ผ่านเก็บหน่วยกิตไม่ครบ จะไม่เรียนไปจนแก่หรอคะ ถ้าเราสอบไม่ผ่านเราก็ลงแก้ไปรอบนึงใช่ไหมถ้าลงแก้เรายังไม่ผ่านอีกเราก็ลงใหม่ ถ้าลงใหม่ยังไม่ผ่านอีกก็มันจะวนไปอย่างนั้นละ เขาก็ให้โควต้ามากี่ปีวะ8ปีมั้งเดี๋ยวนี้หรือว่า8น่าจะ8ปี นั่นแหละค่ะ ถ้า8ปีเรายังไม่จบแล้วก็ลาออกแล้วก็สมัครใหม่ <laughs> ต่อไปไปสมัครเรียนที่ไหนคะไปสมัครเรียน มี3ที่มั้งให้สมัครก็คือมีทางเน็ตใช่ไหมตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะแล้วก็มี ทางเน็ตทางไปรษณีย์แล้วก็สมัครด้วยตัวเองที่มหาลัยเลย ต่อไปเนาะหนังสือเรียนซื้อที่ไหนคะพอดีจะสมัครปีนี้ค่ะ หนังสือเรียนนะคะหนังสือเรียน ซื้อที่สำนักพิมพ์ค่ะแล้วก็หรือว่าจะมีสั่งผ่านเว็บของมหาลัยก็ได้แต่ว่าส่งช้ามากหรือว่าจะเป็นพวกแบบอะไรนะคนที่เขาแบบรับหิ้วอะไรเงี้ยเขาก็มีถ้าเราแบบว่าไม่สะดวกไปที่มหาลัยเนาะ แล้วก็อะไรอะ ตามเพจแบบร้านมือสองอะไรก็ได้นะจะแบบราคาก็จะถูกลงไปอีก เนาะครั้งแรกเสียค่าสมัครเท่าไหร่หรอคะอันนี้เขาก็ถามมาเยอะมากว่าครั้งแรกเสียค่าสมัครเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 3,700 นี่แหละประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะขึ้นแบบว่า list รายจ่ายตรงนี้ให้นะคะว่าเขาต้องใช้จ่ายอะไรบ้างส่วนค่าเทอมจริงๆอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับแบบว่าหน่วยกิตที่เราลงถ้าเราแบบลงเยอะเราก็จะจ่ายเยอะถ้าเราลงน้อยก็แบบไม่ได้จ่ายเยอะ นั่นแหละลงเยอะก็จ่ายเยอะลงน้อยก็จ่ายน้อยนั่นแหละค่ะ ต่อไป ส่วนภูมิภาคกับส่วนกลางคือยังไงคะ ส่วนภูมิภาคกับส่วนกลางอันนี้คนก็ถามมาเยอะมากเหมือนกันส่วนภูมิภาคกับส่วนกลางคือ ส่วนกลางก็คือคนที่เขาเรียนที่กรุงเทพค่ะก็คือมีตรงบางนาใช่ไหมตรง เขตบางนาแล้วก็มีหัวหมากใช่ไหมตรงอะไรนะ นั่นแหละแล้วก็ส่วนภูมิภาคก็คือคนที่เขาแบบเหมือนจะเป็นวิทยาเขตต่างจังหวัดอะพวกขอนแก่นพวกอะไรต่างๆที่มันจะแบบว่าตามที่จังหวัดที่มันใหญ่ๆที่เขามีของมอรามข้อสอบเป็นแบบปรนัยหรือว่าอัตนัยคะทั้งสองเลยค่ะคณะบริหารโลจิสติกส์ต้องเข้าเรียนไหมคะ ส่วนตัวเรามีเพื่อนที่เรียนอยู่คณะนี้นะคะบริหารโลจิสติกส์เนาะเพื่อนบอกว่าจริงๆอ่ะบางคนเขาก็แบบว่าไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมแต่ว่าแต่ไม่ <laughs> ลิ้นพันกัน บางคนเขาก็ไม่ได้แบบว่าไปเรียนแต่ว่าเขาก็ต้องตามเก็บงานตลอดอะไรเงี้ยเวลามีงาน เขาก็จะส่งลงกลุ่มอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบคอยตามเก็บงานให้ทันเพื่อนที่เขาไปเรียนอย่างนี้แหละแล้วก็มีฝึกงานด้วยนะคะ พี่คะคณะรัฐศาสตร์นี่ถ้าหนูไปเรียนทุกวันได้ไหมคะคณะรัฐศาสตร์จริงๆในรามอ่ะเขาทุกคณะเลยนะเขาไปเรียนปกติเลยนะคะแต่ว่าส่วนมากคนที่เขามาเรียนรามเขาก็จะแบบไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเข้าเรียนเนาะเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้ เขาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้มาเข้าเรียนแต่ว่าเขาก็มีการเรียนการสอนปกติของเขาทุกวันเลยนะตามตารางเรียนเขาเลยนะคะถ้าใครแบบอยากมาเรียนก็มาได้ ทุกวันนั่นแหละเราก็ดูตารางเรียนของเราแล้วก็มาเรียนตามนั้นเลยค่ะ
พี่คะคือ ตัวหนูสมัคร ภาคปกติแต่เพื่อนสมัคร PDG ต้องแยกกันเรียนไหมคะหรือว่าเรียนด้วยกันปลอลงคณะเดียวกันค่ะ
ก็คือเรียนเหมือนกันเรียนหลักสูตรเดียวกันเรียนตัวเดียวกันเลยนะคะสำหรับหลักสูตรอะไรนะของ PDG แล้วก็นักศึกษาปกติก็คือมันจะต่างกันตรงที่แบบว่า PDG ใช่ไหมเขาใช้วุฒิม.3 ในการสมัครเนาะแล้วก็หลักสูตรปกติก็ใช้วุฒิตั้งแต่ม.6 ขึ้นไปในการสมัครนะคะ ไม่มีอักษรศาสตร์หรอคะพี่ คณะอักษรศาสตร์ของเราเป็นคณะมนุษยศาสตร์ค่ะก็คือเหมือนอักษรแหละแต่ว่าชื่อมันคนละชื่อกัน <laughs> พี่ครับต้องทำวิจัยจบไหมครับป.ตรีครับ เออ วิจัยเหรอ เหมือนมันแล้วแต่คณะมั้งว่าบางคณะเขาก็มีแบบวิชาให้เราทำวิจัยด้วยนะ แต่ว่ามันก็จะมีวิชาให้เราเลือกว่าจะทำวิจัยหรือว่าจะอะไรนั่นแหละ แต่ว่าคณะของเราไม่มีวิจัยนะคะคำถามต่อไปคือ ไม่มีคณะพยาบาลเหรอคะ พยาบาลไม่มีนะคะมอรามไม่มีคณะพยาบาลนะมีเรียนแบบวันเสาร์อาทิตย์ไหมคะพี่มอรามมีเรียนแบบเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าเป็นภาคพิเศษ แล้วก็ค่าเทอมจะแบบว่าแพงกว่าภาคปกติ ใช่ หมดแล้ว <laughs> ค่ะยังไงก็ถ้าทุกคนแบบว่ามีคำถามที่สงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็จะมาตอบให้นะ ถ้าเราแบบตอบได้ ก็ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย